ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะวันนี้ยายนวลสีพามาอัปเดตต้นไม้ที่ยายนวลปลูกลงไปตั้งแต่คลิปแรกๆที่ที่น้องพ่อยอยู่ค่ะที่ยายนวลเปิดช่องใหม่ๆค่ะมาพี่น้องยายนวลสีพามาเบิ่งอัปเดตล่าสุดว่าต้นไม้ที่ยายนวลปลูกมันเป็นจังไดค่ะ มาค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ล่ะค่ะคือต้นยางนาที่ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่แล้วค่ะ อันนั้นก็ต้นสักค่ะพี่น้อง ต้นสักค่ะ เดี๋ยวนี้ เขียวแล้วค่ะสองปีสามปีผ่านไปพี่น้อง ลองดูค่ะ อันนั้นคือต้นสักที่ปลูกไว้ค่ะพี่น้องตอนนี้ ใหญ่แล้วค่ะถ่วมหัวยายนวลเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นสักใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ทนแรงทนฝนได้ดีพร้อมค่ะ นี่แหละค่ะอันนั้นคือต้นพยุงค่ะต้นพยุงที่ยายนวลปลูก ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยค่ะพี่น้องที่ปลูกกันของพ่อยนี่ละจ้า คือ ต้นไม้ที่ยายนวลปลูกกับหลานตอนที่เปิดคลิปใหม่ๆค่ะพี่น้องที่เคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ละค่ะต้นไม้ของยายนวลกับน้องพ่อยที่ปลูกไว้ณตอนนี้หลานสาวกับบ่อยู่แล้วล่ะจ้าหลานสาวก็ไปเมืองนอกละจ้าไปอยู่กับแม่เพิ่นแล้วค่ะ อยู่แถวนอร์เวย์ค่ะพี่น้องนี่ละจ้า คือต้นไม้ที่ปลูกกับกับหลาน ใหญ่แล้วค่ะพร้อมที่สิให้ร่มเงาแล้วค่ะพี่น้อง สาน้ำเขาก็เต็มค่ะพี่น้อง นี่ละจ้าคือบรรยากาศ หน้ายายนวลค่ะ หลังจากที่ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็ใหญ่สิละจ้ะพี่น้อง ให้ความร่มเงาให้ความ เย็นค่ะพี่น้องเวลามาทงหน้าก็เย็นดีค่ะพี่น้องมีต้นไม้ก็ เป็นอีหยังที่เย็นสบายเนาะค่ะพี่น้องเอาออกซิเจนจากต้นไม้กะพ่อได้หายใจอิ่มๆอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบรรยากาศทุ่งนายายนวลค่ะตอนเช้าๆจ้ะกะสิประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ บรรยากาศทุ่งนา บ้านๆค่ะบรรยากาศบ้านๆอันนั้นก็คือเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะพี่น้อง เสาไฟฟ้าแรงสูง ผ่านมาจากประเทศลาวพุ่นล่ะค่ะพี่น้องเข้าเจ้าซื้อไฟมาจากประเทศลาว ก็สิผ่านมาแถวทางหน้ายายนวลค่ะ มาเมืองเลยเขา หนองบัวลำพูมานี่ละจ้านี่ละค่ะบรรยากาศ หลัง ฝนตกค่ะพี่น้องยายนวลพามาอัปเดตค่ะ น้ำในสากะเต็มค่ะพี่น้อง ปลากะเต็มอยู่ค่ะ กินกับบ่ท่านดอก เว้าเลี้ยงกินนะคะแต่ว่าหญ้ากะหลายหลายพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะคือบรรยากาศ นายายนวลค่ะ คิดฮอดหลานกับเบิ่งตั้งแต่ต้นไม้หลานปลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะยายนวล มาอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี้นะคะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ